เออไม่รู้ว่าถ่ายออกมาแล้วแบบน่ารักมากเลยเลย
จะบอกว่าตัวเองน่ารักก็พูดมา
น้ำน่ารักมาก
แล้วมันก็พูดจริงๆคืออะไร
เอมมีแฟนเอมจะพอกับคนเดียวมากเอมจะไม่ไม่อยากมีใครแบบรู้เป็นเอมเป็นอย่างไงอ่ะก็เลยไม่เข้าใจเว้ยว่าแบบ
ไม่ มันแล้วแต่คนอ่ะ
รู้ว่าฉันไม่ควรคิดถึง รู้ว่าฉันไม่ควรรู้สึก รู้แต่ดึงหัวใจไม่เคยอยู่ รู้ทุกอย่างว่าควรห้ามใจ แต่ทำไมยังไปเฝ้าดู อยากรู้ ว่าชีวิตเธอเป็นอย่างไร มากกว่าเพื่อนสนิทแต่คิดไปไกลกว่านี้ก็เป็นไม่ได้ มากกว่านั้นคือผิดที่เรานั้นมีใครอยู่แล้ว ทั้งสองคน ว่าไงหัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนที่ควรรักกัน หัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนนี้ที่เคียงข้างฉัน มันอยู่กับเธอนั้นจึงหมดใจแต่ก็ไม่รู้ ทำอย่างไร กับรักที่มันไม่ควรเกิดตัดใจลืมเธอเสียเถิดก็ทำไม่ได้ หัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนที่ควรรักกัน หัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนนี้ที่เคียงข้างฉัน มันอยู่กับเธอนั้นจึงหมดใจแต่ก็ไม่รู้ ทำอย่างไร กับรักที่มันไม่ควรเกิดตัดใจลืมเธอเสียเถิดตัดใจลืมเธอเสียเถิดก็ทำไม่ได้ ทำไม่ได้